โอ้เซ่โอ้
ฮะเซนุตรา
ลูก
นี่ตัวเตรนะ
เซ่ที่นาปีไหน
ก็พาแม่ๆนะคะ มารับชมนะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะ นี่นะคะ มาแล้วเห็นอะไรกระป๋อง
ปะ
นึกว่ากล้วยนะคะ <laughs> นึกว่ากล้วย นะคะ วันนี้นะคะ ก็พาน้องทรัพย์มงคลนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มารับชมน้องทรัพย์มงคลนะคะ วันนี้นะคะก็พาน้องทรัพย์มงคลนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ก็นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับชมนะคะ หินหญ้านะคะหินหญ้านะคะ มาเร็ว มา
มา
นี่นะคะ ติดตามรับชมนะคะ น้องทรัพย์มงคลได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลได้นะคะ
มา
ต้องออกเสียงดังหน่อยนะคะดูสิเห็นยาไม่ได้นะคะ ตาก็ต้องใช้เสียงออกดังนิดนึงนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า พอนะคะ
มาเดินมา
ดูสิคะจะแวะนะคะ จะเห็นหญ้านะคะ ไม่ได้นะคะก็จะแวะนะคะ ตามทางตลอดเลยนะคะ ก็นะคะพาวันนี้นะคะก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็ได้ออกกำลังกายนะคะ ยืดเส้นยืดสายนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ เดินตามมาแล้วนะคะ
มา มา
ฝนก็จะตกแล้วนะคะฝนก็จะตกแล้วนะคะ
เอามาแก้วตกโดน มา โอ้เตะไปนะเดินออกมา เป็นควายมั้ง
มาแล้วนะคะ ตามต้อยๆกล้วยกล้วยเพราะ
มา
เห็นกล้วยนะคะ ตามทางนะคะ กลับไปตรงนี้คืนก็ได้ รอบเดียวก็กลับไปเลย อ้อมกลับไปตรงนี้คืนได้ไหม
ดูควาย
มานะคะ ออกกำลังกายแล้วทรัพย์มงคลได้ยืดเส้นยืดสายแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณตาก็เลิกจากงานมาแล้วนะคะ ก็นะคะก็เลยนะคะพาน้องทรัพย์มงคลนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆนะคะของ ตาอ้วยนะคะทรัพย์มงคลด้วยนะ ก็นะคะฝนก็จะมาแล้วนะคะ ก็จะได้พาน้องนะคะ เดินชมนะคะ ป่ามะม่วงนะคะ ชมป่ามะม่วงนะคะ หาอะไรกิน เก็บอะไรมาทรัพย์มงคล มาเร็วนะคะฝนจะมาแล้วนะคะ เร็วๆนะคะมงคล
ตัวละพี่
ไป
ตัวละมุนวะ โอ้ย
ก็ฝนจะมาแล้วนะคะ ก็นะคะคือน้องได้คนไหนก็
โอ้ย
พาน้องกลับแล้วนะคะ
มา
ก็กลับนะคะที่นะคะที่พักนะคะ
มา โอ้ยมา
ฝนก็จะมาแล้วนะคะ
โอ้ย
คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ
มา
โอ้นะคะ
มา
ให้พร้อมคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับชมนะคะ
โอ้ยมา
น้องทรัพย์มงคลนะคะ
มา
นี่นะคะ ก็นะคะเดินกลับบ้านคืนนะคะ ก็เดินกลับบ้านคืนนะคะ
มา
ก็ฝนก็จะมาแล้วนะคะฝนก็จะมาแล้วนะคะ
มา เออ
เดินไปนะคะ ก็เดินออกกำลังกายไปนะคะ ก็หากินหญ้าไปตามทางเรื่อยๆนะคะ
มา
ตอนเช้าก็เดินอีกสักรอบนึง วันละรอบก็พอเนาะจะได้นะคะ ยืดเส้นยืดสายนะคะ หาของกินนะคะ ก็หาของกินมาตามทางเลยนะคะ ก่อนนะคะ เดินตามมาต้อยๆแล้วนะคะ
มา
เดี๋ยวก่อนจะตายยากค่ะ
มาไป
<laughs> จะหาของกินตลอดเลยนะคะ ต้องมีเสียงอีกนิดนึงนะคะ
มา
เสียงดังอีกนิดนึงนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะ ไม่งั้นนะคะ เขาก็จะแวะนะคะ ดึงข้าวของนะคะของเขานะคะตามทางนะคะ
อืออือ
ก็นะคะ ตาก็ไม่ได้นั่งข้างบนนะคะ ก็ไม่ได้นั่งบนหลังนะคะ เขาก็อาจจะดึงของนะคะ ของเขานะคะ ที่อยู่ตามทางนะคะ มาเร็วมงคลมาเร็วนะคะ กลับบ้านดีกว่าเร็ว มา มืดนะคะ ใกล้จะมืดแล้วนะคะฝนก็จะตกแล้ว ต้องรีบเดินกลับบ้านเร็วมงคลฝนจะมาแล้วมืดมาแล้ว ดูสิคะถ่ายก็มืดนะคะ มืดมาแล้วนะคะ
เออเออ
เดี๋ยวเขาก็จะดึงหญ้าอีกแล้วนะคะ
มา มา
ก็มีหญ้านะคะหญ้าอยู่ตามทางนะคะ
มา
มืดแล้วนะคะเริ่มจะมืดมาแล้วนะคะ
เออ มา
โอ้โห กินอย่างเดียวนะคะ
มา
ตาเสียงดังก็ยังไม่เชื่อฟังเท่าไหร่นะคะ ดูสิคะยังไม่ยอมมาเลยนะคะ ก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ มาแล้วนะคะ เดินตามต้อยต้อยมาแล้วนะคะ มาเร็วมาเร็วฝนจะมาแล้วมืดมาแล้วนะคะมงคล มืดมาแล้วกลับนะคะ กลับที่พักก่อนแล้วกลับที่หลับที่นอน
โอ้ยดอกคือ กลัวตุ่มตุ่ม เริ่มยึดหมด
วันนี้ก็ ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
นะเออ
ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ
เก็บมา
คุณพ่อคุณแม่จ๋า
เก็บ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เก็บมา เออ
มาเร็วมามามาเร็วมืดแล้วมืดแล้ว มาเร็วเร็วมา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 เร็วนะคะ
นะ
ก็นะคะได้เดินนะคะ ออกกำลังกายนะคะ รอบหนึ่งนะคะ ก็ไม่กล้าเดินไปไกลนะคะเพราะเขาผูกม้านะคะ ผูกม้าไว้นะคะ ก็เลยนะคะพาน้องไปถึงนะคะข้างหน้านิดหนึ่งนะคะก็พากลับมานะคะ เพราะมีม้านะคะ ผูกไว้นะคะ ข้างนอกนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โอ้ยสวัสดีหน่อยสิได้กินไม่ยอมสวัสดีเลย นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบนะคะ ไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมารับชมใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อๆนะคะ สวัสดีค่ะ